นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะบัดนี พวกเราทั้งพระพิจุธสมณน,นและอุบาสกอุบาสิกาท่านสาสชนทั้งหลายมาถึงการถึงเวลาที่พวกเราจนได้พากันเจริญภาวนาเพื่อการศึกษาพ้อวัดปฏิบัติฝึกหัด ใจิตใจของตนเองในวันนี้จะอธิบายเรื่องการวิเทียรักษาใจิตใจของตนเพื่อให้ทุกท่านทุกองและอุบาสกอุบาสิกาทุกคนเพื่อจะได้นำไปทีนิจพิจารณาหาวันทางแก้ไขปรับปรปุงพัฒนาใจิตใจของตน เพื่อให้เกิดผลเกิดประโยชน์เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเกิดขึ้นแก่ตนให้บุคคลที่เข้าไปนั่งใกล้ของบุคคลที่รับความร่มเย็นเป็นสุขนั้นด้วยการที่พวกเราจะได้พิจารณาดูจิตใจของตนเองดูทุกอริยบทการเดินเดินนั่งนอน ท่นพระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้ใน้พากันฝึกฝลอบรมจิตใจทั้งตนเพื่อให้อยู่ในขอบเขตของคุณงามความดีถ้าหากพวกเราไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติไม่ฝึกหัดจับแตงแก้ไขแล้วจิตใจของคนเหล่านั้นเป็นของที่ล่วไหลไปตามกระแสของกิเลสได้งา่าย เช่นรูเสียงสินลดโพธิภพธรรมลมทั้งหลายก็ดีอันมีอยู่ประจำรคนี้แต่หาจิตใจของพวกเรานั้นมันก็วิ่งไปตามกระแสของตามมากุลทั้งห้าตามอำนาจของสิ่งเหล่านั้นมาสัมผัสเป็นเพราะเหตุอะไรจิตใจจึงเป็นเช่นนั้น จิตใจของพวกเรานั้นเคยคุกขีเคยมัวเมาลุ่มหลงเคยทัวพันปั้นเฟือขึดเหนี่ยวอยู่ตลอดมาหลายภพหลายชาติแล้วนั่นเองใครๆก็เหมือนกันแ่่พระพิสุธสัมมณรนุบาสกนุบาสิกาทั้งหลายนักปฏิบัติทั้งหลายก็มาแก้ไขกันเรื่องอย่างนี้ มาจิตใจของพวกเรานั้นทำไมจึงวิ่งตามกระแสของกรรมคุณทั้งห้าอยู่ตลอดเวลาพวกเราท่านทั้งหลายการที่จิตใจของพวกเรานั้นเคยชินต่อเรื่องอย่างนี้เคยติดอยู่กับเรื่องอย่างนี้เรื่องอย่างนี้เป็นเครื่องรอยรัดผูกมัดรัดรึงจึงชาจิตใจของพวกเรานั้นเอาไว้ หลายพบหลายชาติที่เราเกิดมาเป็นรูปเป็นร่างอันนี้แต่ใจิตใจของพวกเรานั้นมันเป็นของที่ไม่ตายมีเก็บสะสมหมักหมมทับถงเอาไว้ยึดมั่นเอาไว้ไม่ผ่อนคลายไม่เสียสละใจิตใจมันชอบส่่งนั้นเมื่อมันชอบอย่างนี้เองมันก็จิตยกับสิ่งเหล่านั้นเป็นธรรมดา พวกเราทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติควรฝึกหัดสังเกตุจิตใจของพวกเราที่มันหลงมัมเมาอยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราควรที่จะฝึกสติปัญญาของเราให้ดีเพื่อจะได้ดพิมพิจารณาหาวิธีแก้ไขหาวิธีตักเตือนจิตใจของพวกเราที่ลุ่มหลงไปตามกระแสของอารมณ์นั้นๆ ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเราควรที่จะพิจารณาเพื่อให้รู้เท่ารู้ทันกับสิ่งเหล่านี้ที่มาสัมผัสจึ่งกันและกันถ้าพวกเรายังไม่รู้เท่ารู้ทันแล้วจิตใจของพวกเรานั้นก็ไม่แ,แล้วที่จะวิ่งไปตามกระแสะของอารมณ์นั้นอยู่ แต่อย่างไรก็ตามพวกเราเป็นนักปฏิบัติไม่ควรหวั่นไหวในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราจะหาวิธีแก้ไขด้วยคุณภาคความเพียรความประโยคพยายามสร้างสมอรมปติปัญญาของเราเพื่อจะได้เข้ามาดูดจิตใจสิ่งที่มันรั่วไหลไปตามอารมณ์นั้นเมื่อไรแล้ว หาติปัญญาของพวกเรายังไม่แก่กล้าไม่สามารถตักเตือนจิตใจของพวกเราได้จิตใจของพวกเรานั้นก็ย่อมไปตามกระแสของอารมณ์อยู่ฉันใดก็ดีพวกเราก็ต้องเป็นผู้มีขันติความอดทนเอาไว้อดกั้นเอาไว้ได้มาพิจรารณาดูจิตใจของพวกเรา มันดิ่งไปตามกระแสของอารมณ์นั้นมันจะเกิดสัมผัสเรื่องอะไรก็ตามแนรูปทัียงนลิ่นรสพระธรรมอารมณ์นี้อะไรเกิดขึ้นก็ตามเราก็จะพยายามที่จะให้มีสติสัมำสัญญะรู้เท่ารู้ทันอืในสิ่งที่สัมผัสมันนั่นจน,นได้ตามใดที่เรายังไม่รู้เท่ารู้ทันแล้ว เราก็ยังเสียสละละไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้แง่ปล่อยวางยังไม่ได้ก็ตามแต่เราเป็นผู้ขวนขวยประโยคพยายามหาวิธีศึกษาห้รู้ให้รู้ซึงโทษของจิตใจของพวกเรานั้นแต่ลุ่มหลงอยู่แล้วก็จะได้ตักเตือนจิตใจของพวกเราเพื่อหารู้โทษในเรื่องกรรมคุณทัทั้งหนะ้านั้น เมื่อเขารู้โทษเมื่อไรเขาก็จะได้ปล่อยวางออกจากเขาไปาก็คือจิตใจนั่นเองแม้เขายังไม่รู้โทษแล้วเขาก็ยังวางไม่ได้ฉันใดก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของพวกเราถ้าเรายังไม่รู้โทษของอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เราก็พากันวางไม่ได้เดสียสลับไม่ได้ทิ้งไม่ได้อยู่นั่นเองอืมตามใดก็ตามบุคคลมีความประโยคนพยายามมีความเพียรอยู่ก็าสามารถที่จะแก้ไขปดเปื้องได้เหมือนบุคคลที่มีความเพียรความเพียรที่เราจะแก้ไขสิ่งที่เป็นเชือกผูกมัดหลายปมหลายเป่า หลายขั้นหลายข่าวผูกมัดกัดลึงกันเข้าไปหลายสถานที่แต่หาพวกเรานั้นใด้ความเพียรพยายามอยู่จะค่อยแกะค่อยเปิดค่อยแก้ไขตามปมเป่านั้นนั้นออกไปทีละสิ่งละอย่างแก้ไขไปเรื่อยๆเชือกที่ผูกมัดรัดลึงกนตากันนั้นก็จะสามารถคลายออกไปเรื่อยๆ แก้ออกไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นสุดกายฉั้นใดก็ดีพวกเราเป็นผู้มีความภาความเพียรอยู่จะแก้ไขปรับปรุงจิตใจของตนให้รู้เหตุรูปผลรู้คุณรู้โทษของอารมณ์นั้นๆเกิดขึ้นแล้วก็จะเสียสละละปล่อยวางได้เพราะฉันนั้นเหมือนกันแต่หากพวกเรายังละยังปล่อยยังวางไม่ได้ แต่เราก็ต้องแก้ไขไปได้ในระหว่างสองสามอย่างหรือสี่อย่างห้าอย่างอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตของเรามันก็จะเบาบางลงไปถ้าบังเอิญที่เราใช้ความภาพความเพียรอยู่จนถึงเท่าถึงแก่แล้วก็ล่วงลับถัดไปอันปมเชื่อกที่ผูกกันมัดลึงลึงตึงตาเอาไว้นั้นเราแก้ยังไม่หมดเมื่อเราแก้ไม่หมด มันก็ติดตามไปสู่พบใหม่รูปร่างกายของพวกเราตายไปเหนือจะจิตใจยึดมั่นถือมั่นเอาสิ่งที่รัดตึงตึงตานั้นเอาไว้อยู่จิตตาวิญญาณดวงนั่นเองมาเกิดพบใหม่สิ่งที่ผูกมัดรัดตึงตึงตาเขาเอาไว้เราก็ต้องจะได้แก้ไขอีกต่อไป<ม>เหนียวว่าใส่วามภาพเพียนประโยคพยายามอยู่ก็จะหาวิธีแก้ไข นี่ว่าเป็นคนฉลาดในการพัฒนาจิตใจหรือว่าปรับปรุงจิตใจหาวิธีแก้ไขสิ่งที่เลาร้ายิือกิเลเทั้งหลายมาพัวพันฝั้นเสือจิตใจของเราให้ขุ่นมัวเร้าหมองอยู่นี่าเราก็หาวิธีแก้ไขอยู่นั่นเองปรับปรุงอยู่นั่นเองนี่เรียกว่าเป็นคนฉลาดพวกเรานี้เป็นคนฉลาดอยู่แล้วทําไมจึงว่าฉลาด ก็ออกหาบำเพ็ญคุณงามความดีหาที่สงบสงัดเพื่อจะหาวิธีแก้ไขปัดเป่าสลัดกิเลสออกจากดวงใจทั้งพระพิจุตสมณเนนก็ดีบารสกุมบาริกาก็ดีเราออกมาได้เช่นนี้จะเรียกว่าเราเป็นผู้มีสติปัญญาพอสมควรออกมาหาความสงบออกมาหาวิเวกออกมาหาวิธีจับพิจารณาดูจิตของตน ออกมาแล้วเพื่อจะหาวิธีกแก้ไขลดละกิเลตออกจากใจของตนก็เรียกว่าคนฉลาดนี้เองแม้ยังละไม่ได้หมดก็เรียกว่าคนฉลาดทาไมจึงยกย่องว่าเป็นคนฉลาดฉลาดหาความสงบเพื่อเราท่านทั้งหลายจิดดูสิท่้งพระที่จุดสัมมเนนก็ดีดอุบาสกกุบาสิกาก็ดีคนอยู่ในโลกนี้คนที่ไม่เข้าวัดฟังทมจำศีลไม่เจริญภาวนา ในสิ่งนี้พิจารณาหาเหตุหาผลว่าชีวิตของตนนี้เกิดขึ้นมาอย่างไรแล้วอยู่อย่างไรไม่เข้าวัดเขาวาไม่ปฏิบัตินั้นมันมีมากมายเท่าไหร่บุคคลที่มีความประมาทอยู่นั้นมีมากมายไม่รู้กับข้างความสงบบางบุคคลอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีก็ยังไม่เคยเข้าวัดเขาวาเลยเป็นคนมืดมนอนทการ หมกมนุนอยู่ในบ้านในช่องหมกมนุนอยู่ในทรัพย์สมบัติทั้งหลายมาจนเองมีความสุขบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นเองไม่รู้จักทุกขเมื่อไม่รู้จักทุกก,ทก็ไม่รู้จักหาดิธีแก้ทุกตังเองไม่รู้จักตนเองติดอยู่ติดอยู่ในสถานที่นั้นออกไม่ได้เหตุนั้นบุคคลติดทรัพย์สมบัตอ matter, บิตออกมาไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าตนเองติดออกจากบ้านช่องมาไม่ได้ก็ไม่รู้จักว่าตนเองติดบ้านติดช่อง จิดความสะดวกสบายว่ามันสะดวกสบายมันยิงติดมาตนเองเข่าตนเองแก่ก็ไม่รู้ว่าตนเองติดอันนี้เองคนติดคุณอยู่หมกมนอยู่พัวพันปันเฟือกยึดมั่นือมั่นอยู่นั้นไม่รู้ตัวไม่แม่รู้ตัวแล้วก็จะออกมาบำเพ็ญได้อย่างไรเพราะิเลสมันมัดคัดลืมตึงตาจิตใจเอาไว้ มันไม่มัดแต่ใจมันมัดถึ้งรูปรา่างกายออกมาทําประโยชน์ไม่ได้นี่ก็เรียกว่าคนประมาทเกิดมาแล้วมันจะเสียชาติกล่าวแต่ชาติที่แล้วก็เคยสร้างความดีมาแต่เมื่อมาเกิดชาตินี้ไม่สร้างสมอบรมเพิ่มพูนบรารมีทั้งสนให้เจริญงเดือกขึ้นไปชีวิตมันก็ตกต่ำมันก็จะไร้ประโยชน์ทำไปเรื่อยๆทันใดก็ดีบุคคล ใ่สร้างสมบรมคุณงามความดีก็ฉันนั้นเหมือนกันว่เราท่านทั้งหลายดูคนประมาทอยู่ในโลกนี้มีมากชาตรใดภาษาใดก็ดีแม้เป็นเมืองไทยของเรานี้ว่าเมืองพระพุทธศาสนาแต่ไม่ศึกษาหลักของพระพุทธศาสนาเมื่อไม่ศึกษาไม่น้อมนำธรรมะเข้ามาพัฒนาตนเองนำมาฝึกฝนอบรมตนเองเป็นชีวิตประจำวัน ก็ไม่รู้เรื่องว่าจะพัฒนาตนเองอย่างไรจึงทําให้บุคคลนั้นได้แตบความประมาทเสียชาติเกิดชีวิตไม่มีกาไลจะตราประโยชน์ไปเฉยๆในชาตินี้นี่เราเห็นคนประมาทเช่นนั้นเองแต่ทาให้ตนเองตกต่ําที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แม้จะญิงเป็นชายก็ดีแม้เฉพาะพุทธศาสนาก็ดีแต่ก็ไม่รู้จากการศึกษาไม่รู้จักการประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตน เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็เสียปล่าประโยชน์แะระพทธองค์จึงทรงสั่งสอนเอาไว้ว่าบุคคลเกิดขึ้นมาตั้งแต่นี้จะมีอายุยืนจนไปถึงเก้าสิบปีร้อยปีก็ตา,ามแต่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีเพิ่มพูนบาร,รมีของตนในภพชาติที่เกิดมานั้นเรียกว่าบุคคลนั้นเกิดมาแล้วเสียเปล่าประโยชน์จากคุณงามความดีตายจากประโยชน์จากคุณงามความดีเปล่าในชีวิตที่เขาเกิดขึ้นมานั้น นี่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้อย่างนี้ถ้าบุคคลเกิดขึ้นมาแล้วในสร้างสมอบรมคุณงามความดีเป็นทำบุญนำทานการสุดมนรักษาสิาวนาก็ดีสร้างสติปัญญาในพิจารณาดูจิตใจอย่างดังบรรยายทำอยู่วันนี้เองเพื่อจะพัฒนาปรับปรุงจิตใจของตนให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขบุคคลชนิดนี้เป็นผู้มีความเ,เาพียรแผดเผากิเลสให้เราร้อน เพื่อจะให้ถอดถอนออกจากดวงใจอยงนี่ว่บทุกคนที่จะมีความก้าวหน้าพัฒนาจิตใจให้ตนเองเมื่อบุบคคลได้ทําคุณงามความดีพัฒนาตนเองอยู่ที่นมีเองอืมแม้หากไม่เท่าไม่แก่หกสิบเจ็ดสิบปีตายไปก็ตามแต่บุบคคลได้สร้างคุณงามความดีนะั้นเป็นชีวิตที่มีกาไรมีคุณค่าสูงในภพชาติที่มาเกิดมาตนเองได้มาเกิดแล้ว มาพบพระพุทธศาสนาแล้วเราก็ได้น้อมนำธรรมะน้ำธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทรงจัดไว้นั้นเอามาพัฒนามาปรับปรุงจิตใจของตนพัฒนาตนด้วยธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้มากมันก็ได้น้อยบางคนอาจจะได้มากไม่เกิดความร่มเย็นเป็นสุขรู้จักเหตุจับผลว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นูิจกักทุกข์จับสุขเกิดขึ้น มื่อสิ่งที่ทําให้เกิดทุกข์ก็ละคงเหตุสิ่งที่ทําให้เกิดทุกข์นั้นออกไปได้แล้วก็มาอืพัฒนาปรับปรุงเหตุที่ทําให้เกิดทุขได้ชีวิตนั้นก็ต้องมีกาไรมีเกิดขึ้นมาแล้วไม่เสียปราประโยชน์จากคุณงามความดีได้จับตวงกอบโวยเอาคุณงามความดีเอาไว้ชืีอว่าบุคคลที่ไม่ประมาทเมื่อบุคคลไม่ประมาทแล้วก็เป็นบุคคลที่จเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต แต่พุทธองค์ว่าบุคคลไม่ประมาทตนเองก็เหมือนบุคคลที่ไม่ตายบุคคลประมาทแล้วก็เหมือนบุคคลที่ตายแล้วทั้งสองอย่างนี้พวกเรามาพิจารณาดูสิเป็นพระพิสุสัสม,มเณีก็ดีเป็นอุบาสกอุบ,บาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลายก็ดีถ้า,าเราประมาทแล้วก็เหมือนกับคนตายแล้วไม่มีประโยชน์อะไร คนที่ไม่ประมาทก็เหมือนคนไม่ตายเพราะอะไรไม่ตายจากคุณงามความดีนั่นเองแต่บุคคลประมาทนั้นเขาตายจากคุณงามความดีที่จะพึงได้พึงถึงเขาไม่ทาําเขาก็ไม่ได้ที่พึ่งของเขาคนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้จึงสูงสูงต่ำต่ำดูอย่างนี้เองปติปัญญาก็เหมือนกันทรัพย์สมบัติก็เหมือนกันด้านจิตใจก็เหมือนกันเราพากันพิจารณาโดยสิ บางคนก็โลภมากโลกภะมากจนทําให้เกิดทุกข์กับสิ่งที่ตนเองดิ้นหลนนี่เราก็เห็นอย่างนั้นบางคนจะมีความโกรธความเกลียดชุนเฉียวอิจฉาพยาบาทกันโกรธง่ายโรกรธเกลียดง่ายอารมณ์ร้อนนี่มันเป็นอย่างนี้บางคนบางคนก็ไม่มีสติปัญญามืดอหมดอนทักขามน,นั่นเป็นอย่างนี้คนเราเกิดขึ้นมาแล้ว แต่บางบุคคลนั้นเฉลียวฉลาดารู้จักดีจักชั่วรู้จักบุญจักบารู้จักถูกจักผิดมิจักใช้ความคิดไปในทางที่ถูกต้องเมื่อบุคคลมีความฉลาดแล้วเขาก็าสร้างสมบรมแต่คุณงามความดีไปในทางที่ดีเป็นคุณงามความดีเป็นสิ่งที่จะมีประโยชน์ทําให้ความสุขความเจริญเกิดขึ้นทั้งตนในบุคคลอื่นนี่คนฉลาด คนฉลาดมันเป็นอย่างนี้เพราะคนฉลาดต้องน้อมแต่คุณงามคมดีเอามาไว้ในใจของตนลองดูสิพระพิคุสัมมเนรกดีองบาศกองบาศิกาก็ดีถ้าพวกเรานี้ไม่พากันใส้สติปัญญาน้อมจิตของตนเองคิดตั้งแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นคุณงามคมดีที่ตนเองสร้างสมบรมเอาไว้เราได้ทําบุญอะไรเราได้ช่วยคนอะไรเอาไว้ เราได้รักษาศินอะไรเอาไว้ศินแปดหรือสินห้าหรือศินสิบสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อของทิศกุฎีเราคิดดูว่าเรารักษาสินเรานั่งเจริญเมตตาภาวนาเราได้ทําคุณงามความดีอย่างนี้น้อมนํามาีินิพพิจรารณาให้คุณงามความดีที่ตนเอามาเลี้ยงจิตใจของเราเอาไว้ใจมันก็มีความเข้มชื่นเบิกบ,บานมีความสุขอยู่ทุกขณะ ที่เขาระลึกอยู่แต่เราจะมันละลึกอยู่ตลอดเพื่อให้ใจของเรานั้นมีมีธรรมะเลี่ยมจิตของเราเอาไว้ให้ใจของเรานั้นดื่มดำน้ำธรรมคำสอนของพุทธองค์เอาไว้อยู่ตลอดเหมือนกับน้ําที่ใสสะอาดจะเยือกเย็นกินแต่น้ําเย็นอยู่ตลอดน้ำใสสะอาดตลอดจิตใ,ใจนั้นมีที่พึ่งไม่มีขุนมัวเช่าหมองนั้นแหละพวกเราก็จะเห็น ถ้าเราเกียดเทียดถึงน้ำทั้งนอกถ้าเราดูน้ำทั้งนอกมันใสสะอาดอยู่ในแก้วนี่เนี่เราดื่มแล้วมันเย็นฉ่าลงไปจิตใจมันเป็นยังไงมันมีความสุขมันสนิทได้กินสนิทใจอิ่มใจท่าในใดก็ดีธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ทรงตัดไว้นั้นเมื่อเราน้อมนำมาอาทิติพิจารณาที่จิตใจของพวกเราเลแล้วแก้ไขจิตใจแล้วก็เหมือนกัน เพราะมันปัดเป่ากิเลสความร้อนคือความโลภะออกไปเบาบางลงไปโทสะหงุดหงิดฉุนเฉียวโกรธเกลียดกันจิษากันทั้งหลายมันก็เบาบางลงไปความหลงมืดมุนอนตการมันก็รู้มันก็แก้ไขได้แก้ไขให้มันสว่างเกิดขึ้นมันมีสติปัญญามันรู้จักอะไรถูกอะไรผิดเกิดขึ้นเมื่อมันเป็นเช่นนี้เอง จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายนั้นก็เลยผอมสังสะอาดเกิดขึ้นมีความสุขเกิดขึ้นลืมดำคำสอนอพระเ,เจ้าอยู่ในธรรมะเกิดขึ้นก็ใครเป็นคนได้ก็ตนเองเป็นคนได้ไม่ใช่คนอื่นเขาจะได้ถ้าบุคคลอื่นไม่มาประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอบรมจิตใจของเขาเขาจะได้อะไรเขาไม่ได้เขาก็มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่นั่นเอง วิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่มีแต่ทุกข์นั่เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของพวกเราเป็นนักปฏิบัติพวกเราเป็นนักปฏิบัตินั้นเราอยากให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขวราเราฝึกฝนอบรมตนอยากแก้ไขตนอยากพัฒนาตนอืให้เป็นบุคคลที่มีความเช่อชื่นเบิกบานคนเราเกิดขึ้นในโลกนี้มันเป็นต่างกันเช่นนี้ บางบุคคลเน่ไม่โลภก็สบายโทสะความหงุดหิดโกรธเกลียดแค้นใครก็ไม่มีอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเดีนใครก็ไม่มีนาบุคคลก็มีสติปัญญาว่องไวไม่เมื่อยมนอนจารย์รู้จักดีสับชั่วใจของเขาก็เลยมีความสุขอยู่เรื่อยๆๆพระก็ดีเนนก็ดีญาติโยมผู้หญิงผู้ชายวาสุกมาสิกาก็ดี บางบุคคลก็ใจเยือกเย็นหน้าช่ำชื่นเบิกบานอารมณ์ดีอารมณ์ดีเพราะอะไรเพราะเขาฝึกฝนอารมจิตใจของเขาอืมเมื่อเขาฝึกฝนอารมจิตใจของเขาก็รู้เท่ารู้ทันเหตุการณ์ที่อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรปฏิบัติอะไรไม่ควรปฏิบัติเขารู้เมื่อเขารู้เขาก็ต้องแก้ไขใจเขาจึางมีความสุขดูที่บางคนไม่โกรธเคียดใครง่าย เนี่ยเขาว่ากระทบกระทั่งแดดดันก็ไม่โกรธไม่เกลียดง่ายๆอารมณ์เย็นเพราะอะไรเขาจึงอารมณ์เย็นได้เพราะคนอื่นโกรธเกลียดก็ดีกระทบกระเทือนก็ดีไม่ถึงใจไม่ถึงจิตใจเพราะอะไรจึงไม่ถึงก็มีสติสัมปชัญญะเป็นเกาะกั้นเอาไว้ก็มีสติเขารู้ในสิ่งนี้ว่าแม่รับอารมณ์อย่างนี้นำมาไว้ในใจของตนเพื่อให้ใจของเราทุกอะไรพอาได้ยินเสียงเท่านั้นพ่าะอะไรกระทบเท่านั้น ก็เหมือนสติงพวกกระเด็นกลับไปที่อื่นเพราะจิตใจไม่รับไม่รับอารมณ์อน,นั้นเอาไว้ไม่เอามายึดมั่นถือมั่นเอาไว้มันก็ปล่อยไปได้เรียกกันเหมือนกับสติงจิตใจก็อยู่เป็นปกปติถ้าหาพวกเราพิจารณาเลยก็ว่าสติก็เหมือนนายประตรูนายประตูนี้รักษาประตูดีเหมือนจิตใจของพวกเรานั้นเหมือนกับเจ้าของนอนอยู่ในบ้าน นายประตูเขารักษาประตูแข็งแกร่งคนที่จะเข้ามาในประตูนั้นไม่ดีประพฤติไม่ดีแล้วถ้าทางไม่ดีแล้วมีพิรุษแล้วนายรักษาประตูเขาไม่ให้เข้ามาในบ้านไม่ให้เข้ามารบกวนเจ้าของบ้านไม่มารบกวนเจ้านายของเขาเขาก็ไล่กลับหนีไปท่านใดก็ดีบุคคนมีสติคมปัสญะอยู่ อารมณ์อะไรจะเกิดขึ้นมากระทบเขาก็ต้องรู้อืมเขาก็ต้องปล่อยวางไม่ให้เข้ามายุ่งทั้ในใดก็ดีจิตใจก็เหมือนกันจิตใจของพวกเรานั้นมันก็อยู่สบายที่ไม่มีอะไรมารบกวนมันรู้เยาว่าจิตรู้จิตมีสติสัมปชัญญะรู้เท่ารู้ทันกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อรู้เท่ารู้ทันแล้วเขาก็ต้องวางต้องปล่อยเองโดยอัตโนมัติ เ็ขารู้ว่าอันนี้ทําให้เกิดทุกข์อันนี้ทําให้เกิดสุขอันนี้วางเป็นกลางเฉยๆทาให้จิตว่างอยู่ว่างก็คือไม่ยึดมันเองเพราะสุขมันก็ไม่เที่ยงทุกข์มันก็ไม่เที่ยงม,มันก็อยู่แค่นั้นอืมมันเป็นธรรมดามันสุขก,ก็ดีทุกข์ก็ดีมันก็ไปยึดมันมันก็เกิดทุกข์สุขก็ดีทุกข์ก็ดีมันก็เป็นอนัตตาของมันเองมันเป็นไตรลักษณ์นี้ เมื่อมันรู้แล้วมันก็จะว่างจิตใจมันก็ว่างมันไม่ควรที่จะเอาทั้งสองอย่างนี่เป็นเรื่องของพวกเราจะพัฒนาจิตใจของพวกเราดนวยเป็นผู้มีสติปัญญาหาวิธีแก้ไขเพื่อจะให้ใจของพวกเรานิ่งอิสระสมนได้คือหาใจของเราไม่มีอิสระเมื่อไรเราก็ยังทุกอยู่เราทุกอยู่นี่เองเราไม่อยากทุกเราทําให้ตนเองเกิดทุกทำไม เราต้องถามจิตใจของตนไม่ต้องถามตนเขาไปถามที่จิตอื ừ, ใครเป็นคนถามก็คือสติปัญญานนะัเองถามจิตเพื่อจะอให้จิตรับรองในสิ่งที่เขามีความทุกข์เขารับมาหลายครบหลายชาติแล้วดูคนโกรธคนเกลียดคนเสียดคนแพ้ก,กันก็ดีคนโลภมากอยากได้สมบัติทั้งโลกนีม้มาเป็นของตน เกิดชาติได้พบใดไมมหาวิจีรดละปล่อยวางแก้ไขมันก็ติดไปอยู่ตลอดท่นเองเพราะเราไม่สำละไม่แก้ไขไม่พัฒนาเกิดขึ้นมามันก็ดิ้นรนอยู่ตลอดจนถึงเท่าถึงแก่แปดสิบเก้าสิบปีก็ยังดิ้นรนอยู่นั่นแหละมันก็ทุกไปตลอดเพราะเขาไม่รู้จับแก้ไขดูสิดูคนเท่าคนแก่ถ้าไม่เชื่อตัวพุทธ มันโลภมากจนเท่าจนแก่จนหัวสั่นมือสั่นแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะเอาเมื่อไหร่มันจะรวยเมื่อไหร่มันจะดีเมื่อไหร่มันจะสุขเมื่อไหร่มันจะพอมันไม่มีเมืองทองมันนี้เท่าเท่าแก่แก่ก็ไม่ใช่ย่อยเราไปแย่ลงไปไปพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้โกรธเกลียดเราชุนเขียวเกิดขึ้นหมดหิดเกิดขึ้นด่าลูกด่าหลานบุญวิบุญวายไปเห็นไหมเห็นจิเลส ความโกรธไหมโทสะอืหน้าหิวคิวขมวดเท่าแก่จนเจ็ดสิบแปดสิบปีเนานะมันก็โกรธคนนั้นคนนี่อยู่นี่มันสะสมหมักผมเอาไว้มันไม่ได้ละออกไปความหลงก็หลงจนหลงตัวไม่รู้จับเท่าจักแก่หลงสิ่งของต่างๆเนาะยึดมั่นว่าเป็นของตนเองหมดเลยทั้งรูปทั้งกายก็เป็นของตนทรัพย์ก็เป็นของตนบ้านก็ของตนหมดอะไรก็เป็นของตนทาไมจึงเป็นอย่างนั้นคน ก็มันมืดมนอนทักษารมันรู้จักจัดจระทำนั่นเองจนถึงเข้าถึงแก่ก็ตายเฉเฉยเวลาใกล้จะตายมองหน้าลูกหน้าหลานจะไปจับแขนลูกแขนหลานเฉยเฉยลองให้อยู่มันก็ต้องไปแล้วไปตามกรรมเอาแล้วไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรไว้นี่มันเท่าแก่เสียประโยชน์เฉยเฉที่เกิดมาเราควรที่จะพ,พิจารณาตนเองให้รู้เรื่องอย่างนี้ มารู้เรื่องอย่างนี้เราจึงจะได้แก้ไขตนเองเพื่อ <soul. S 1> ให้นาะรู้ทั้งทรัพย์สมบัติรู้ท, <ang S 1> ทั <Archives> ้งการเท่ากันแก่รู้ทั้งความโกรธความเกลียดกันที่กันในกันรู้ทั้งความหลงเนาหลงอะไรแล้วก็จะได้แก้ไขค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละอย่าพากันเดือดร้อนวุ่นวายอะไรขอให้ทุกคนความภาคความเพียรประโยชน์ายานใช้สติปัญญาคิดพิจารณาทั้งเกลียดอยู่ที่จิตของพวกเรานี่แหละ อันแล้วเราจะได้กดเปลืองแก้ไขกิเลสให้เบาบางจากจิตใจของพวกเรามันก็จะเบาบางไปจิเล็กน้อยจนถึงที่สุดได้